How are you? Okay. Today we are going to study about reflexive pronoun, unit 7. The objective of this unit ข้อที่ 1 นะคะ เข้าใจหลักการใช้ reflexive pronoun นะคะ นักเรียนได้เรียนมาแล้วตอนนักเรียนอยู่ม.2 เนาะน่าจะพอมีความรู้ขั้นพื้นฐานอยู่บ้างนะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถเขียนประโยค reflexive pronoun ได้ถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจทบทวนกันอีกหนึ่งรอบว่า reflexive pronoun นั้นมันคืออะไร มันใช้อย่างไรนะคะ เขาบอกว่าการใช้ reflexive pronoun คือสรรพนามตนเอง หรือสะท้อนสรรพนามสะท้อนนะคะ มักจะใช้เมื่อประธานและกรรมของประโยคเป็นอะไรลูก ขีดเส้นใต้เน้นเลย บุคคลคนเดียวกันนะคะ บุคคลคนเดียวกัน หรือเราจะเรียกได้ว่าเป็น reflexive pronoun as object หรือสรรพนามสะท้อนว่าประธานเป็นผู้กระทำด้วยตนเองนะคะ จะมีคำลงท้ายถ้าเป็นเอกพจน์เนี่ยจะลงท้ายด้วยคำว่า self S E L F S E L F นะคะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ ประธานเป็นพหูพจน์ self ต้องเปลี่ยนเป็น S E L V E S S E L V E S นะคะ ตัวอย่างเช่น he introduced himself พูดถึงใคร he แสดงว่าต้องการจะสะท้อนถึงผู้ชายคนนี้ว่าเขาแนะนำตัว เขาไม่ได้แนะนำตัวเธอ แต่เขาแนะนำตัวของเขาเอง เราก็จะใช้สะท้อนว่า himself เนาะเพราะสังเกตจากไหนประธานว่าเป็น he นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีผัน reflexive pronoun อย่างง่ายๆนะคะ ตัวแรก I ด้วยตัวฉันเองก็เป็น myself you ด้วยตัวคุณเองรูปเอกพจน์ สังเกตนะคะ you จะมีสองรูป คือ you ที่เป็นเอกพจน์ และ you ที่เป็นพหูพจน์นะคะ ถ้า you ที่เป็นเอกพจน์เราจะใช้ yourself นะคะ ถ้า you ที่เป็นพหูพจน์ หมายถึงพวกคุณ บางทีเธอนั่งคุยกันอยู่เป็นกลุ่มเลย แล้วครูmention ไปหากลุ่มของพวกเธอ เธอก็เป็น you แบบพหูพจน์ ก็จะใช้เป็น yourself แบบนี้ S E L V E S แต่ถ้าครูคุยกับเธออยู่คนเดียว แล้วครูสนทนากันแล้วครูmention หาเธอปุ๊บ เธอจะกลายเป็น yourself แบบไหนคะ เอกพจน์ โอเคไหม ข้อแตกต่างกันว่า อ้าว ครูทำไมมันมีด้วยกันสองแบบแบบนี้ล่ะนะคะ ก็คือคนที่เธอคุยด้วยมีแค่หนึ่งคน กับอีกกลุ่มหนึ่งคือ คนที่เธอคุยด้วยมีเป็นกลุ่ม โอเคไหมคะนะดังนั้นก็จะมีด้วยกันสองรูปแบบ ต่อไป he ด้วยตัวเขาเองก็จะเป็น himself she ด้วยตัวเธอเองก็จะเป็น herself it ด้วยตัวมันเองก็จะเป็น itself we ด้วยตัวพวกเราเองก็จะเป็น ourselves นะคะ ออกเสียง s ด้วยนะ ourselves นะคะ ส่วน they ด้วยตัวพวกเขาเองก็จะเป็น themselves นะคะจำให้ได้เนาะตรงนี้เป็น pattern ที่เป็นกฎตายตัวที่นักเรียนต้องจำได้อ่ะทบทวนใหม่อีกรอบเนาะ I myself you เอกพจน์ yourself he himself she herself it itself we ourselves you พหูพจน์ yourselves they themselves โอเคนะคะ อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า reflexive pronoun มีหน้าที่การใช้งานดังต่อไปนี้ 1. ใช้เพื่อเน้นประธาน subject ให้เห็นว่าประธานเป็นคนกระทำสิ่งนั้นๆ โดยให้วางไว้ด้านหลัง ประธานนั้นถ้าต้องการเน้นกรรมก็เอา object นะคะให้วางไว้หลังกรรมนะคะ เช่น he himself doesn't think he will pass the exam เขาไม่คิดว่าตัวเขาจะสอบผ่าน I spoke to Mary herself นะคะ เน้นที่ Mary ว่า Mary พูดด้วยตัวเธอเองนะคะ ก็คือฉันพูดกับ Mary เองเนาะ ต่อไปค่ะ วางไว้หลังคำกริยา กริยานะคะ เมื่อกริยาของประโยคเป็นกริยาที่กระทำต่อตัวประธานเอง กระทำต่อตัวประธานเองนะคะ เช่น He enjoy himself very much เขารู้สึกสนุกสนานมาก โดยตัวเขาเองเป็นคนกระทำสิ่งนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถวาง reflexive pronoun ไว้ในรูปประโยคของมีคำว่า on เช่น on my own, on your own, on his own, on her own, on its own, on our own แล้วก็ on their own อีกคำหนึ่งที่จะใช้คือ by by นี่นักเรียนจะเจอมากและพบมาก เช่น by myself, by yourself, by himself, by herself, by itself, by ourselves, by yourselves แล้วก็ by themselves นะคะ ตัวอย่างเช่น I like living by myself ฉันชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียว หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ she goes to school by herself เธอไปโรงเรียนด้วยตัวของเธอเอง พ่อแม่ไม่ต้องไปส่งไปด้วยตัวเองแบบนี้นะคะอ่ะรู้วิธีการแล้วอันนี้เป็นการทบทวนให้เธอเห็นนะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะ I ก็เป็น myself, you yourself, he himself, she herself, it itself, we ourselves, you ที่เป็น plural yourselves แล้วก็ they เป็น themselves นะคะ มาสู่ตัวแบบฝึกหัดกัน ในหนังสือเรียนหน้าอะไรนะลูก 70 เท่าไหร่นะ 73 นะคะ มีอยู่6ข้อตรงนี้ อันนี้เป็นออเดิร์ฟน้ำจิ้ม อ่ะ ดูซิ ข้อที่ 1 Why is Annie sitting by เธอคิดว่าควรจะเติมอะไร นักเรียนหาก่อนว่าประธานคืออะไร ประธานคืออะไร Annie Annie เป็นผู้หญิงผู้ชาย ใช้อะไร herself ยากไหมลูก ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไป The children behave at the party พูดถึง the children children เป็นประธานใช่ไหม เติมอะไรลูก themselves ข้อที่ 3 Mary hurt when she fell over อะไรคะ พูดถึงใครลูก พูดถึงใครคะ พูดถึงใคร ข้อ 3 ลูก ข้อ 3 ลูก Mary เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้หญิงใช้อะไรคะ herself We made the cakes, sorry, we make the cakes. ประธานคืออะไรคะ ประธานคืออะไรคะ บอกครูก่อน We ดังนั้นเป็น ourselves เก่งมาก I like being by sometimes ประธานคืออะไร I เป็นอะไรลูก myself เก่งว่ะ Help to some more coffee มาเจอแบบเนี้ยไม่มีประธานมาให้อ่ะ ฮะ ใครละ itself อะลูก yourself ฮะ เอกพจน์ ใช่ คนเดียวพอ ไปช่วยตัวเองเองนะ ไปหากาแฟดื่มเองนะคะ ยากไหม ไม่ยาก ดังนั้นไปเจอเยอะๆ อันนี้เฉลยนะลูกนะ ทีนี้มาสู่อันนี้ โห น้อยนิดใช่ไหมลูก อ่ะ มา Robert made this t-shirt เติมอะไรดี หาประธาน หาประธานให้เจอ คือใคร โรเบิร์ตเป็น him อะไรนะ himself Lisa did the homework herself. We took some bottle of cola at the party. เติมอะไรลูก Ourselves. Emma, did you take the photo by เติมอะไรลูก เติมอะไรคะ Yourself ทำไมเป็น yourself ใช่ ถูกต้อง I wrote this poem myself. ข้อที่ 6 ค่ะ He cut with the knife while he was doing the dishes. He cut เขาตัด เขาทำอะไรบาดเขา มีดบาด บาดมีด มีดบาดมือใช่ไหมเติมอะไรลูก himself ยากไหมลูก ไม่ยากเลย เนาะ ออกข้อสอบสัก 5 ข้อเนาะ <laughs> The lion can defend itself.
My mother often talks to อะไรลูก herself พูดกับตัวเอง เคยไหม เคยปะเออลำพึงลำพันใช่ไหมเออ Tim and Gary, if you want more milk, help ดูดีๆ yourself แบบไหน แบบพหูหรือเอกพหู เพราะอะไร เขาพูดถึงทิมกับ Gary และเขาบอกว่า you if you แสดงว่า you ทั้งสองคนเนี่ย ใช่ไหมคะ ดังนั้นเป็น yourself พหูพจน์ Alice and Doris collect the stickers themselves. โอเค ทันไหมคะ ทันนะ ไปต่อนะลูก มีใครไม่ทันยกมือ มี เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ทำต่อเลยในใบงานที่ครูให้ ทำรอไว้เลย ไป
ไอเนี่ยข้อยี่เท่าไหร่นะ28เนี่ยครับไอ the mirror นี่คืออะไรอะครับครูเติม s เ drawing all the paintings
เป็นชื่อ เป็น
ชื่อศิลปินเหรอฮะหรือใคร
น่าจะ เดี๋ยวนะครูดูของครูก่อนเขียนอะไรไว้ The Miller Miller ในที่นี้
ผม
เดี๋ยวนะจำไม่ได้ละ
มันคงไม่ใช่กระจกแน่นอนละครับ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นแบบกลุ่มคนอะครูคิดว่านะ
แต่ the mirror มันไม่ใช่ them ใช่ไหม
กี่คน
มันเป็น the more open
ห้า ใช่ เออเดี๋ยวรอเฉลยอีกที Miller ใช่ไหม Miller ที่เป็นกระจกก็ไม่ได้เขียนจริงด้วย
ผมก็ไม่รู้
WLER ใช่ไหม
ครับ search ไปในนั่นแล้วมัน มันเพราะมัน
Miller เจ้าของ คนที่เป็นเจ้าของโรงงาน โรงงานแห่งหนึ่ง โรงงานอะ น่าจะเป็นแบบคนที่ทำอะ คนที่ทำอะเขาพูดถึง The Miller แส แสดงว่า mirror ในที่นี้เป็นคนหลายคน ที่กระทำสิ่งนี้ใช่ แต่ในนี้มันแปลว่าเจ้าของโรงโม่ได้ แต่ครูไม่แน่ใจว่า
เจ้าของกิจการก็แล้วกันครับ
มันอาจจะแปลใช่ มันน่าจะเป็นเจ้าของ อ่ะ ต่อนะคะ ข้อ 11 ค่ะ You can't do this for me. I have to do it อะไรลูก myself. Why doesn't she do it? อะไรลูก อะไรคะ Herself. หาตัวประธานให้เจอนะคะ He saw in the mirror himself. We can do this อะไรลูก ourselves. ข้อ 15 มาต่อกับข้ออันนี้นะ She likes to think of อะไรลูก herself. They talk about all the time อะไรลูก themselves. ข้อ 17 Are you going to the mall by เติมอะไรลูก yourself. Yourself แบบไหน เอกพจน์เก่งมาก Mary is a person with a lot of problems. Sometimes she even hurts อะไรลูก herself. Why are you standing? Find some chair for and sit down. ข้อที่ 19 ค่ะ Yourself แบบไหน เอกพจน์ I answer all my letter myself. จ้ะแป๊บนะ I don't like them at all. They want everything for อะไรลูก themselves. ข้อที่ 22 ค่ะ I like to watch in the video film. เติมอะไรลูก Myself. 21 I don't like them at all. They want everything for they themselves.
<laughs> ข้อที่มันซ้ำลูกมันซ้ำขอโทษก๊อปไปก๊อปมาแล้วลืมตัด เออทำซ้ำแล้วกันเนาะ ใช่ ข้อล่างมันซ้ำอ่ะไม่เป็นไร ซ้ำข้อไหน อ่ะไม่เป็นไร I like to watch myself มันซ้ำ23 Sue, did you bake the cake yourself? โอ้ยเขียนไม่ได้ yourself แบบไหนลูก The boys open the parcel. The boy, the boys สังเกต the boy ด้วย Themselves. Susan made a video film about cats. Herself. Bob, can you find the way to the cinema? 26 ตอบ Yourself โอเค My father built the tree house himself. The miller drew all the painting. Miller ในที่นี้เป็นบุคคลนะคะ คนน่าจะเป็นเจ้าของอะนะคะ เจ้าของกิจการหรืออะไรสักอย่างที่ทำไมเพ้นสิ่งเหล่านี้ เติมอะไรลูก themselves. ข้อที่ 29 ค่ะ Jack brother paint the bike himself. Should I cook the soup? No, I can do it myself. Why don't you clean the window? 31 ค่ะ Yourself. Yourself แบบไหน เอกพจน์นะคะ The old woman sat at the park bench talking to อะไรล่ะ Herself. The children clean their room. เติมอะไรคะ Themselves. Jack and I introduce to our neighbor. อะไรลูก Ourselves. อ่ะ อีกหน้าหนึ่ง จ้ะทำเลย อะไรนะลูก วงแล้วก็แก้เลยค่ะ ข้อไหนคำไหนผิดวงด้วยว่าตรงไหนมันผิด เจอไหมคะ อ่ะ ไปได้ยัง ไปต่ออีกหน้าหนึ่ง10 ข้อเองลูก นะคะ ไป Find and correct the mistake คำว่า mistake ก็คืออะไรที่มัน ผิดไป ให้นักเรียนอันนั้นด้วย วงกลมหรือขีดเส้นใต้ไว้ด้วยว่ามันผิดนะคะ I do my homework himself อะไรผิด ก็ himself ผิดต้องแก้เป็น myself He sweep the floor herself อะไรผิด herself ผิดเป็น himself We can cut the flower ourselves อะไรผิด ourselves ทำไมมันผิด เปลี่ยนเป็นแบบนี้ใช่ไหม ตรวจเลยนะคะ คนที่ทำแล้ว She learned the poem yourself yourself ผิดเปลี่ยนเป็น herself ต่อไปค่ะ They wrote the test himself himself ผิดต้องแก้เป็น themselves I wash my hair themselves อะไรผิด themselves ผิดเป็น myself We learn to swimming เอ้ย sorry <laughs> She repaired her bike himself อะไรผิด himself ผิดเป็น herself We learn to swim themselves อะไรผิด themselves ผิดเป็น ourselves You drill the cat itself itself ผิดเป็น yourself ยังไงอะ คนเดียวใช่ไหม They were อะไรเนี่ย ashamed of myself เปลี่ยน my เป็น them He wrote this poem ourselves. ฮะ อันนี้เหรอ เปลี่ยนเป็น himself. You told this book himself เป็นไร himself เปลี่ยนเป็น yourself เอกพจน์นะคะ I can't do it herself. Myself. โอเค ทันไหมคะ มีคำถามไหมลูกเรื่องนี้ มีคำถามไหมคะ ยากไหมลูก ดูที่อะไร เวลาดูที่อะไร ดูที่ประธานในประโยคใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะสามารถ <laughs> ข้อเขียนเอาอย่างนี้ไปออกเหรอ เดี๋ยวปรึกษากับครูส้มก่อนนะ <laughs> ถ้ามาแบบนี้นี่เต็มเลยใช่ไหม อ๋อ โอเค นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันวันพฤหัสนะคะ พฤหัสเดี๋ยวจะขึ้นอีกหนึ่งหัวข้อที่ไม่ยากเหมือนกันนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเราก็จะเขียนจดหมายกันละเนาะ จะไปสมัครงานแล้ว จะไปสมัครงาน อ่ะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้ววันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ See you next time. Bye bye.